กูเซียนกูเซียน
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
ให้วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เปล่าเปล่ากูไม่ได้เห็นหยังมึงคือมาจับคนอื่นหำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ามาจับกูอย่ามาจับกูมับเขาให้ โอ้ยซอยคอยเนอะซอยเนอะซอยคอยเนอะผมโดนจับผมโดนจับ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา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  อย่าเข้ามาดิอย่าเข้ามา
มับเขาให้ อ้าวเฮ้ยมันสลบแล้วนี่วะจับแมงเลย
หลังจากนั้นก็โดนปล่อยออกมาจากคุก แล้วก็กลับบ้านไปหาพ่อเพื่อเอาเงินไปซื้อยาเสพติด
ไอ้ปอมึงเอาเงินมามึงเอาเงินมากูจะไปซื้อยาปอ
กลับมาได้ไหมอย่าเอาตังค์พ่อไปเลย กลับมา กลับมา กลับมา
จากนั้นลูกก็เอาเงินไปซื้อยาเสพติด แล้วก็กลับบ้านมาเอาเงินกับพ่อต่อแต่เจอพ่อตาย
อ้าวกูตายแล้วเหรอ อีพอกูตายอีพอกูตาย
แล้วก็สำนึกผิดเลยกลับไปทำงานแล้วก็ไปฝังศพพ่อ